แต่พอหน้าน้องเขาลอยมาไม่กล้าเสี่ยง
เอ้ย
ครอบครัวดีมากครับ เพราะว่าเขาดูแบบ ให้เกียรติเราแล้วก็คุยกับเรา แล้วก็พูดถึงในเรื่องของแบบ ดูๆกันไป แล้วก็รวมถึงน้องก็เป็นคนขยันทำงานมากครับ น้องขยันทำงานมากกว่าเราอีกปกตินะครับก็รักกันทุกวันอยู่แล้วครับ
เออ
แล้วก็รวมถึงจะทำงาน
ย
แล้วเขาน้องเขาก็ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็รวมถึงแบบเรามองในเรื่องของ ดูกันไปเรื่อยดูกันไปเรื่อยครับ
เออ
น้องเขาก็สอนผมในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะฮะเพราะว่าบางทีผมเหมือนแบบ
อืม
ไม่ยังอาจจะยังไม่โตมากอะไรเงี้ยครับ
ทำตัวเด็ก
จริงๆแล้วความรักก็คือผมว่าก็ผมไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากเท่าไหร่ก็ดูๆไปเรื่อยครับ
เออ ครับเห็นว่า
คนนี้รักจริง
รักจริงรักจริงเนี่ยเฮียบอก
มีไปเจอครอบครัวเป็นครั้งแรกใช่ไหมเป็นยังไงบ้างครับความอบอุ่นเขาต้อนรับเราขนาดไหนทั้งสองฝ่าย
เจอหมดเลยครับใช่ใช่ใช่ครับ ดีฮะ ครอบครัวดีมากครับ เพราะว่าเขาดูแบบ ให้เกียรติเราแล้วก็คุยกับเรา แล้วก็พูดถึงในเรื่องของแบบ ดูๆกันไป แล้วก็รวมถึงน้องก็เป็นคนขยันทำงานมากครับ น้องขยันทำงานมากกว่าเราอีก
เออ
ผมเป็นคนแบบว่าก็นิ่งๆก่อนนิ่งๆแบบเหมือนแบบเวลาไปเจอใครผมก็
เออ
ยังไม่ค่อยกล้าสู้หน้าเลยเท่าไหร่ก็ทำเป็นนิ่งๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงแต่ทางครอบครัวเขาก็น่ารักอะครับเขาก็
เออ เออ
ดีครับเขาก็บอกว่าให้ดูกันไปเรื่อยๆแล้วก็คุยกันอะไรเงี้ยครับเน้นในเรื่องของแบบ อย่าทะเลาะกันมีอะไรก็คุยกันดีๆเพราะว่าด้วยความแบบเราก็ทำตัวเป็นเด็กน้องเขาก็แบบเป็นเด็กเหมือนกันอะไรเงี้ยฮะ
เออหลังจาก
แล้วเรารับปากกับเขายังไงไปบ้าง
ผมอะไม่ได้รับปากอะไรเยอะเพราะว่าในมุมผมอะผมมองว่าความรักถ้ามันใช่เราก็ไปกันยาวๆฮะผมว่าความรักครั้งเนี้ยของผมอะผมมองว่าผม35แล้วเนาะ34 35แล้วประมาณเนี้ยเออ34ป่ะวะ
ทำซี เออแกเท่าฉัน
เออเบอร์แล้ว
แกเท่าฉัน
แล้วก็ผมอะก็มองแค่ว่า ผมไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในวันข้างหน้าเราก็ถ้า มันโอเคพร้อมผมก็แต่งเลยถ้ามันไม่ใช่พอแต่งไปเลิกกันมันก็ไม่ได้คือไม่ได้ซีเรียสอะไรตรงนั้นแล้วเอาจริงคือผมว่ายุคนี้มันเหมือนแบบอะไรก็เกิดขึ้นได้อะอะไรก็เกิดขึ้นได้จริง
แล้วจริงพร้อมไหมครับ
แต่
ๆฮะ
พร้อมไหมหมายถึงว่าตัวเราเองพร้อมไหมตอนนี้
ก็ได้หมดได้หมดเลยจริงๆได้หมดแต่แบบว่าเดี๋ยวดูก่อน
ถ้าดู
เออ
เพราะว่า
งั้นติดอะไรพี่แจ็ค
ฮะ
งั้นติดอะไรสำหรับตัวเรา
คือมันดูจังหวะก่อนดูจังหวะว่ายังไงอย่างเช่นผมเป็นคนแบบอารมณ์แบบผมแล้วแต่อารมณ์ผมเลยอะสมมุติแบบ
อืม เออ
ถ้าอยู่ดีๆผมพร้อมปุ๊บพรุ่งนี้ผมอาจจะไปไอ้นี่เลยก็ได้
เอาเหรอ
ผมเป็นคนแบบแล้วแต่อารมณ์ผมอะผมแค่บอกว่าถ้ามันมาก็จะทำให้ถูกต้องนะผมก็พูดอย่างนี้บอกว่า
เขา อ๋อก็มีเกริ่นไว้
ใช่ถ้าไม่ถ้าแบบ สมมติมีปัญหาก่อนเราไม่รู้ไง
เออ
เออเออเออ
สมมติพอไม่มีปุ๊บเราก็ จะว่ากันไปมีคุยครับมีคุยกันแบบว่า ในเรื่องของแบบว่า มันเหมือนกับว่า เรามองในทิศทางของแบบ หนึ่งเรายังทำงานได้หลากหลายอยู่เพราะว่าเวทีเนี้ย
เออ
วงการบันเทิงครับ
เวที
ผมใช้คำว่า
คิดว่าประกวด
ผมคิดว่าเวทีหรือวงการบันเทิงเนี่ย
เออ
คือณตอนนี้เรามีที่ยืนอยู่เราควรจะทำหน้าที่ให้เต็มที่โดยที่ไม่ให้มีข่าวเสียหาย
อ่า อืม อ่า
โดยที่ทำตัวให้ดีๆเพราะว่าบางอย่างอะฮะ
เออ
เดี๋ยวตรงเนี้ยถ้าเวลามันหมดลงเนี่ยเราก็ต้องหาอาชีพเสริมเพราะตอนนี้ผมก็พยายามทำผมเป็นคนทำหลายอาชีพ
อืม
เยอะอืม
มากผมมีทั้งไลฟ์สด
นี
มีทั้งพ่ระมีทั้งของมีคือผมแบบทำคาเฟ่ทำที่พักโอ้ผมชอบมากพี่มันสนุกมากตอนที่ในหัวผมแบบมีแต่งานนะครับ
เพื่อความมั่นคงใช่ไหมเพื่อความมั่นคงของครอบครัว
ไอ้สิ่ง
ก็เพื่อผมด้วยแหละพี่
หมดสิ้นแล้ว
คือ มันก็มีชั่ววูบนะมันจะมีแบบว่าชั่ววูบแบบอย่างเช่นแบบ
เพราะว่าเจอเพื่อนๆเหรอ
มันแล้วแต่บางจังหวะแต่พอหน้าน้องเขาลอยมาไม่กล้าเสี่ยง
เอ้ย
ก็เกรงใจด้วย
ครับปิ้น
ก็ถ้าใช่อะครับถ้าใช่แบบก็เดี๋ยวดูอีกทีเดี๋ยวมาบอกพี่แน่นอนครับเพราะว่า
ได้
คือหนึ่งอย่างเรามองว่า เรื่องการสื่อสารอะไรเงี้ยถ้ามันใช่เดี๋ยวผมมาบอกแน่นอนครับ
ได้ครับ